พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 30 5 15 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย 400 จำนวน 60.96 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ย 18 460 จำนวน 10.87 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม จากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 25 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ทราบไหมครับ ถ้าเราจะผสมปุ๋ยสูตร 30 5 10 เราใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยจากปุ๋ยยูเรียเป็นไนโตรเจนนะครับ ประมาณ 60.96 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 10.87 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 16.67 กิโลกรัม บวกกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ ใช้แม่ปุ๋ย NPK จำนวนกี่กิโลกรัมในการผสมปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 20 5 25 นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยยูเรีย 4600 ในการให้ไนโตรเจน 39.22 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ย 18 460 ในการให้ธาตุฟอสฟอรัสจำนวน 10.87 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ย 0060 ในการให้ธาตุโพแทสเซียมจำนวน 41.67 กิโลกรัม ถ้าผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเองนะครับ คือเราจะเติมตัวฟิลเลอร์ เติมก็ได้ไม่เติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 27 5 17 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ย 4600 หรือปุ๋ยยูเรียจำนวน 54.43 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจาก 18 460 จำนวน 10.87 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 28.33 กิโลกรัมนั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 21 4 23 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจน จากยูเรีย 4600 จำนวน 42.24 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจาก 18 460 จำนวน 18.7 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 38.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์ ถ้าเราจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนเท่าไหร่ ปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 25 5 5 จะใช้แม่ปุ๋ยยูเรียจาก 4600 จำนวน 50 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจาก 18 460 จำนวน 10.87 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจาก 0060 จำนวน 8.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโลนอกนั้นคือสารตัวเติมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยส่วนผสมต่อไปนี้ถ้าเราผสมเองเราจะใช้แม่ปุ๋ย NPK อัตราเท่าไหร่นะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 30 10 20 นะครับปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากยูเรีย 56.72 กิโลกรัมนะครับใช้แม่ปุ๋ย 18 460 ให้ฟอสฟอรัส 21.74 กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ย 0060 ให้โพแทสเซียม ประมาณ 33.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วนะครับถ้าได้100กิโลก็ไม่ต้องเติมตัวเติม ถ้าขาด100กิโลนอกนั้นเป็นสารตัวเติมนั่นเองนะครับแต่ส่วนนี้ไม่ขาดผสมแล้วได้100กิโลเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ทราบหรือไม่จะต้องใช้แม่ปุ๋ย NPK จำนวนกี่กิโลกรัมปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 20 5 15 นะครับปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจน 4600 จากยูเรีย เพื่อให้ได้ธาตุไนโตรเจนจะต้องใช้ถึงปริมาณ 39.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ย 18 460 เพื่อให้ได้ธาตุฟอสฟอรัสจะต้องใช้ถึง 10.87 กิโลกรัมนะครับและใช้แม่ปุ๋ย 0060 เพื่อให้ได้ธาตุโพแทสเซียมจะต้องใช้ถึง 25 กิโลกรัม ถ้าบวกกันแล้วไม่ถึง 100 กิโลกรัมนอกนั้นคือตัวฟิลเลอร์หรือสารตัวเติมนั่นเองนะครับ สารตัวเติมนี้จะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยไอโพเรนสูตร 20 13 20 เนี่ยเป็นเทคโนโลยีจากเนเธอร์แลนด์ใช้ทำอะไร ตัวนี้เป็นสารสังเคราะห์พิเศษช่วยปลดปล่อยฟอสฟอรัสในดินให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งจึงช่วยประหยัดปุ๋ยและลดการใช้ฟอสเฟตได้ถึง 30% ออกแบบให้ละลายน้ำได้ดีเยี่ยมสามารถนำมาใช้ในการฉีดพ่นทางใบและปล่อยไปกับระบบน้ำใช้ได้ในทุกพืชทุกสภาพดินในทุกสภาพน้ำระยะที่ใช้ก็คือออกดอกติดผลและก็ระยะขยายขนาดผล